สบายดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ ตอนนี้ครอบครัวเราก็ได้เจอปัญหาเนาะพี่น้อง น้องโตเกียวก็สิมา เล่าปัญหาภายในครอบครัวสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะ ก็คือว่า ตอนนี้หั้นรถไถนาเราเพพังพี่น้อง บ่สามารถไถนาได้เนาะตอนนี้ รถไถเราก็ได้ใช้งานมาเป็นสิบปีแล้วพี่น้อง มันก็ผุพังไปตามอายุการใช้งานเนาะ ก็คือ ถ้าเราบ่มีรถไถนานี่พี่น้อง ครอบครัวเราก็ถือว่าแบบว่า บ่สามารถ ยุ่งยากหั้นนะพี่น้อง มันก็ถือว่ายุ่งยากเนาะ เพราะว่าถ้าเราบ่ได้เฮ็ดนา เราบ่มีรถไถ เราก็ได้หาเงินซื้อข้าวกินพี่น้องเอ้ย ข้าวตอนนี้ก็แพงเนาะ ข้าวสารก็โลสิบห้าพันกีบ สอบหนึ่งห้าสิบกิโลก็เจ็ดแสนห้าสิบพี่น้อง ถ้าเป็นเงินบาทก็ พันสี่ร้อยกว่าบาทเนาะต่อหนึ่งสอบนะพี่น้อง ก็ถือว่าแพงหลายกว่าแต่ก่อนหลายเนาะ แต่ก่อนสอบหนึ่งนี่มีแต่สามแสนกีบห้าสิบกิโลอะ ตอนนี้มันขึ้นมาเป็นสอบหนึ่งเจ็ดแสนห้าเนาะพี่น้อง ถือว่าป้อสู้บ่ไหวพี่น้อง ถ้าว่าเราบ่ได้เฮ็ดนานี่ก็คือหาเงินซื้อข้าวบ่กุ้ม หาเงินซื้อข้าวบ่ไหวเลยพี่น้องเอ้ย ก็เลยว่า ปรึกษากันภายในครอบครัวเนาะว่าสิเฮ็ดแนวใด สมมุติว่าเราบ่มีรถไถนานี่นะพี่น้อง ก็เลยปรึกษากันกับแม่กับอ้ายกับน้องเนาะกับเอื้อย ว่าสิพากันไป อั่น เบิ่งรถไถนาใหม่พี่น้อง แต่ว่ารถไถนาก็ ราคาก็ค่อนข้างสูงได้พี่น้อง เพราะว่าเป็นของไทยเนาะ เป็นของไทยที่เพิ่นนำเข้าจากไทยมาขาย ก็ แม่เพิ่นก็ อุกใจหั้นแหละเนาะ เพิ่นก็ไปตลาดแล้วเพิ่นก็โอ้ยลองไปถามเบิ่งว่ามันราคาเท่าใดกันแท้นะรถไถเนาะ เพิ่นก็ได้ไปลองถามเบิ่ง ราคาก็อยู่ที่ประมาณหกหมื่นกว่าบาทพู้นแหละพี่น้อง ถือว่าแพงหลายเนาะ ตั้งแต่รถไถตัวนี้น่ะบ่แม่นของไทยเนาะพี่น้องที่เราใช้อยู่นี่เป็นของจีน แบบว่าเป็นของแบบ บ่แม่นของไทยหั้นนะ ถ้าว่าของไทยนี่เพิ่นสิเป็นของดีเลย คนลาวแบบสิ เชื่อแนวนั้น เพราะว่า แบบบอกต่อกันนะพี่น้อง ถ้าเป็นของไทยนี่คือเป็นของดีแล้วก็ราคาก็ค่อนข้างสูงแหน่เล็กน้อยเนาะ อืม รถส่วนรถคันนี้เนาะบ่แม่นของไทย เราก็ใช้มาใช้นำซ่อมนำแปลงนำพี่น้องก็ซ่อมมาหลายเทื่อแล้วเนาะ จนมาฮอดปีนี้แหละแบบว่าซ่อมบ่ได้แล้วหั้นนะซ่อมบ่ไหวแล้วคือ แบบซ่อมแนวใดก็ยังใช้งานบ่ได้หั้นนะเนาะ คือปีกายนี่แหละ ปัญหามันก็หลายอย่างพี่น้อง เราก็ทั้งซ่อมนำทั้งไถนานำจนว่าแล้ว กลั้นใจไถน้องน้อยว่าเนาะ ก็อุกใจอยู่พี่น้อง บัดนี้แม่เพิ่นก็เลยไปถามเนาะ ถามรถไถนาอยู่ที่อั่นเซโนนี่แหละพี่น้อง ถามแล้วก็แม่ว่าเพิ่นก็แม่ว่าแหละเป็นคนคิดหลายอีกพี่น้องเอ้ย รถไถเพเพิ่นก็อุกใจหนัก อืม ก็เลยไปถามเรื่องผ่อนเพิ่นเนาะ ผ่อนรถไถว่า ราคานี่ถ้าเราผ่อนนี่เราสิจ่ายส่ำใดส่ำใดหั้นนะ แม่ว่าเพิ่นก็ได้ไปถาม และมื้อนี้แม่หวา บ่าวอ้าย แล้วก็น้องน้อยเนาะ สิได้อั่นเข้าไปเบิ่งรถไถอยู่ในเมืองพี่น้อง ส่วนน้องโตเกียวแหละบ่สิบ่ได้ไปเนาะ เพราะว่า รถอั่นมอเตอร์ไซค์เราก็รถรถคลิกหั้นนะพี่น้อง มันสตาร์ตบ่ได้ สาวสุกก็ได้เอาไปให้เพิ่นซ่อมให้ยังบ่ได้เอามาเนาะ และตอนนี้มีรถมอเตอร์ไซค์คันเดียวตอนนี้ ก็คือรถบ่าวอ้าย แล้วก็น้องน้อยเพิ่นสิขี่รถไปกับบ่าวอ้ายเนาะ แม่หวาเพิ่นสิขี่รถโดยสารไป ส่วนน้องโตเกียวล่ะสิบ่ได้ไปพี่น้อง สิได้อยู่เรือนเบิ่งงัวเนาะ เบิ่งแบ้ เพราะว่าแบ้เราก็ บ่ได้ปล่อย เพราะว่าเพิ่นมีลูกน้อยเนาะ แบ้ก็สิได้เฮ็ดรั้วคือกันพี่น้อง หลังจากเสร็จสิ้นอั่น เวียกนี้เนาะ ไปเบิ่งรถไถไร่ไถนาแล้วก็สิได้มาเฮ็ดคอกแบ้คอกงัวต่อพี่น้อง คอกก็บ่แม่นสิเฮ็ดน้อยน้อยพี่น้องเอ้ย เราสิอ้อมเอาครึ่งหนึ่งเลยของอั่นทางเข้าทางพู้นแหละ อ้อมเอาแล้วเอาเพิ่นมาปล่อยใส่เนาะ ทั้งแบ้ทั้งงัว เพราะว่าถ้าฮอดยามนานี่เราก็ สิได้อั่นจับทั้งแบ้ทั้งงัวมาขังไว้แล้วก็เลี้ยงเองพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็ดีคือกันถ้าเราได้เฮ็ดรั้วแบ้รั้วงัว เพราะว่าเราจั่งบ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าขนมาให้เพิ่นอยู่เรือนพี่น้อง เราจั่งมีเวลามา ดำไร่ดำนาพร้อมกันเนาะ เพราะว่า ตื่นเช้ามาเราก็สิได้เกี่ยวหญ้าให้เพิ่นอยู่นี่ แล้วหลังจากเกี่ยวหญ้าแล้วเราก็สิได้ มาลงดำนาพร้อมกัน จั่งแล้วไวเนาะพี่น้อง
ตอนนี้เราก็ฮอดตลาดเซโนแล้วเนาะพี่น้องบ่าวอ้ายเพิ่นแหละ ไปถามเบิ่งก่อนว่าราคาเท่าใดกันแท้เนาะ เพิ่นให้ผ่อน ผ่อนเดือนละเท่าใดเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งนำกันเนาะ นี่ มีคนมาซื้ออีกเด้อพี่น้องนี่ เพิ่นก็มาซื้อรถไถใหม่คือกันเนาะ
อืม กำลังประกอบอยู่เนาะเนาะ
อ๋อ สองคันเลยของเขาเจ้านำเนาะ
ผมต้อง
นี่ ของไทยเด้อพี่น้อง เป็นรถไถของไทยเนาะ เพิ่นกำลังประกอบ สบายดี
ถามเพิ่นเลยนะที่ว่าเดือนแบบผ่อนไปไหนนะเดือนเท่าไหร่เดือนต่อเดือน ผ่อนแบบไหน
อันมีขายขายสดขายผ่อนเนาะ
โดย
เริ่มเริ่มผ่อนตั้งแต่สองพันขึ้นไป
เริ่มผ่อนตั้งแต่สองพันขึ้นไปอ๋อ
เราสะดวกเราสะดวกผ่อนเดือนสองพันเดือนละพันห้าสองพันสามพัน
โดยแล้วแต่เราสะดวกเนาะ
ผ่อนห้าพันผ่อนหมื่นแล้วแล้วแต่เราสะดวก
ผ่อนประมาณ
แล้วเราเอาเท่าไหร่
จักปีได้สิแล้ว <laughs>
คันผ่อนก็ คันแม่นบางคนเขาก็จะเอา
เออแบบเอามีไหนแบบ
บางคนเขาก็เอาหลายเนาะเอาเป็นปีบางคนก็หกเดือนหัก
เพิ่มก็ได้เนาะ
อ๋อ เราจ่ายก่อนครึ่งหนึ่งแล้วเราผ่อนเนาะ
แม่น
อ๋อ
จ่ายจ่ายแล้วแหละบัดนี้เราสะดวกอยากผ่อนเดือนหนึ่งเท่าใดเราก็สามารถเว้ากันได้อยู่ในหั้น
โดย เพิ่นกำลังใส่ตีนให้เราเนาะพี่น้อง จะได้ก็ช่วยเป็นกำลังแรงใจ และบ่ข้ามโฆษณาเพื่อให้เรามีรายได้มาผ่อนเพิ่นเนาะ นี่ เดี๋ยวสิมาเบิ่งพร้อมกันตอนที่เพิ่นนั่นประกอบแล้วเรียบร้อยเนาะ เพิ่นสิเริ่มเอาจักรใส่แล้วเนาะบัดนี้ นี่ อันนี้ต้นมะม่วงเราพี่น้อง เราสิซื้อมาปลูกอยู่หน้าเรือนเนาะ เพิ่นว่าปีหน้าก็เป็นหมากเพิ่นว่า นี่
ตอน สิบสิบแปดแปดแปดนี่ใส่ข้าวได้บ่ ใส่ข้าวก็ได้
ใหม่เอี่ยมเลยเนาะบัดนี้ ไถนาก็สิสะดวกสบาย ตอนนี้รถไถเราก็ประกอบเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง สิเอาต้นมะม่วงขึ้นไปเลย บ่าวอ้ายเพิ่นสิอั่นขับเมือแต่ว่าเพิ่นยังขับบ่เป็นเนาะ เพราะว่าตอนไถนากับขับอันนี้อะมันต่างกันพี่น้อง สิให้เพิ่นสอนก่อนว่าขับจั่งใด นี่ได้ครบทุกอย่างเลย ให้เพิ่นสอนก่อนว่าขับจั่งใด
บล็อกคือสิไล่อะ
ใช่บ่อ้ายขึ้นรถไปนำเพิ่นเนาะ ให้เพิ่นสอนก่อน
ถ่ายได้หมู่ก็ยังถ่าย
บัดนี้เราก็สิมาแวะใส่น้ำมันก่อนเนาะ ทางร้านเพิ่นใส่ให้แต่ให้เรามาฮอดปั๊ม แต่ให้เรามาใส่เอง กาส่วน ตอนนี้ฝนตกแฮงขนาดเลยพี่น้อง พายุเข้าเนาะ พายุเข้าอย่างหนักเลย ปอตก พอดีมาฮอดเฮือนพี่น้องฝนตก เดี๋ยวสิได้ไปการกบการอึ่งเนาะบัดนี้เนาะ <laughs>
น้องน้อยกำลังขับรถไถมาเนาะ น้องโตเกียวย้านพี่น้อง ย้านน้องน้อยขับบ่เป็น แต่ว่าเพิ่นก็ไถนาเป็นเนาะ คันไถนาเป็นแหละ ถือว่าขับได้พี่น้องรถไถ ต้นมะม่วง <laughs> ปล่อยเด้อ
ตอนนี้เขากะมาฮอดเฮือนฮอดซ่านไปที่อำฮ้อยแล้วเนาะ ขามาคิดว่าสิบ่วิดผลแล้วพี่น้อง พอดีแต่มาฮอดเฮือน ฝนพายุก็เข้าเนาะ ฝนตกแฮงขนาดเลย น้องน้อยกะ เฮียนครับครั้งแรกเลยพี่น้องครับเข้ามาหน่อยหนึ่งเนาะก็พอได้ มื้อนี้ก็ เฮาได้ไปผ่อนรถไถใหม่เนาะนี่รู้สึกว่าดีใจขนาดเลยที่เฮาสิได้รถไถใหม่มาไถนา เฮาสิเริ่มหว่านกล้าแล้วเนาะพี่น้อง อัน <laughs> เมื่อยเด้ แบบ รถไถนี่ก็มัน ม่อนคักขนาดเลยเนาะเป็นรถไถใหม่ เดี๋ยวมื้อที่น้องน้อยไถ ตะกร้าน้องน้อยสิมาไถมาไถให้เบิ่งเนาะว่า รถไถไทยกับรถไถตัวเก่านะตัวใดมันสิ คักกว่ากันเนาะ แม่แม่กับบ่าวอ้ายเพิ่นก็ดีใจหลาย จั่งใดก็ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวลาวเซโนโดยการบ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง เพื่อให้เรามีรายได้มา ผ่อนรถไถเนาะ <laughs> ดีใจเว้าหยังบ่ออกเพราะว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ ได้รถไถพร้อมม็อกแบบนี้เลยแล้วก็ เพิ่นแถมให้หลายอย่างเนาะโตเกียวไปเบิ่งนี่พี่
ได้ของแถมหลายอย่างเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิให้อัน ตีนเหล็กที่ว่าเราเอามาไถนานี่ แล้วก็กระติกน้ำ
แม่นได้ได้กระติกน้ำ
กระติกน้ำของแถมลุงน้อยจับมา
ตัวนี้เพิ่นบ่ได้แถมตัวนี้
ต้นไม้บ่ได้แถมเด้อ
<laughs> นี่กระติกโตเกียว
อู้เอามาใส่พอดีเลยพี่น้อง เอามาใส่น้ำกินยามนาเนาะ
น้ำแข็งเนาะ แล้วก็ต้นมะม่วงนี้น้องน้อยสิซื้อมาปลูกอยู่อั่นหน้าเฮือนเนาะบางที่อั่นปีหน้าปีในเฮาได้ขึ้นเฮือนแล้วเพิ่นก็สิเป็นหมากแล้วก็เป็นห่มเนาะ มีคาดแล้วก็มีอัน อันนี้แล้วก็มีใบไผ่หลายอย่าง สุดยอดเลยพี่น้องเลยรู้สึก ดีใจเนาะ ดีใจแบบบอกบ่ถูกเลย
สบายดี
แม่ดีใจบ่
โอ้ย ดีใจได้รถไถนี้โอ้ก็ดีใจหลายได้แม่ได้
ดีใจเนาะ
เออ นี่
ที่เฮาอั่นสิได้รถไถใหม่มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วก็มีข้าวมีน้ำกินนะแม่เนาะ
อืม รถไถเก้าไถละแป้งไถละแป้งจนเมื่อยลูกน้องบ่จักน้องเฮ็ดลูกน้องค่ะ
แม่นแปลงจนว่าแปลงบ่ได้แล้วเพิ่นว่า
โอ้ยได้ลูก ลูกน้องก็ดีใจไถรถไถตัวใหม่นี่สบายแล้ว
ดีใจ พอดีได้ได้รถไถใหม่มาเนาะฝนก็ตกลงมาแบบว่าคล้ายๆกับว่า
อืม
เอาเอารถไถใหม่มาก็สิได้ตกกาเลยเนาะแม่เนาะ
อืม ตก
รถไถใหม่เฮาขับมาเมื่อกี้นี้สุดยอดเลย
ตกกากับ ไถนาเลยแล้วมันนี่ดันไถได้แล้ว
อืมเฮาสิเริ่มตกกามื้อใดดีแม่
ว่ามาเออนี่แหล้วว่าว่า
สิได้ลองรถไถใหม่แล้วเนาะ
เออเออเออทำทนตกเทียดอีกแมลงกะ
อืม
สองให้มีน้ำ
เฮาสิตกกาสองไร่บ่
อืม
อืม
ให้น้อยๆสองขาแล้วกะหั่นดากะสิยอดเอาแน่ คนเฮาบ่หลาย ยอดเอาแน่ตะกะดำเอาแน่
เพื่อเฮาสิได้เงินไปผ่อนรถไถคันนี้ก็บ่แม่นง่ายเนาะพี่น้อง เกาอดเกาเยินหากสิได้ถอนคำเพิ่นว่าเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ตื่นเต้น
ดีใจตื่นเต้นลูกน้องอยากได้ไถสบายแล้วลูกน้องก็สิบ่อุกปานใดเนี่ยไถละแปลงไถละแปลงเมื่อยแล้วบัดนี้
ไถ ไถและแปลงไถและแปลงเพราะว่าอิหยังมันก็แตกหั้นนะพี่น้องใช้มาหลายปีแล้วเนาะ
อืม
ดีใจหลายพี่น้องติดตามชมคลิปต่อไปเนาะว่าเฮาสิได้ตกกามื้อใดสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเนาะพี่น้อง และก็ขอขอบคุญขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกท่านที่บ่กดข้ามโฆษณาเพื่อให้เฮามีรายได้เนาะมาจุนเจือครอบครัวพี่น้องสบายดีเด้อ
สบายดี
บ๊ายบาย
บ่ได้มีหยัง